โทนเสียงทรงพลังระดับต่างๆของนักร้องก้องกังวานและสั่นสะเทือนไปทั่วจัตุรัสกลางแจ้ง นักระบำปลายเท้าหมุนตัวออกมาด้วยท่วงท่าที่ทั้งพลิ้วไหวและสง่างาม เสียงดนตรีจากวงออเคสตราที่มีทั้งอ่อนหวานรันจวน กระชากอารมณ์ให้โศกเศร้าอ้อยส้อย ร่าเริงเบิกบาน ไปจนถึงตื่นเต้นเร้าใจ ผู้ชมกำลังดื่มด่ำกับศิลปะการแสดงบนเวทีที่เรียกว่า อุปรากรหรือโอเปร่า ศิลปะการแสดงชั้นสูงที่มีต้นกำเนิดและผูกขาดโดยชาติตะวันตก ซึ่งกำลังขับขานไปทั่วดินแดนแห่งทุ่งหญ้าและชนเผ่าบนหลังม้า ไม่ใช่วาระของเทศกาลงานแสดงศิลปะตะวันตกหรือการแสดงนานาชาติ แต่นี่เป็นปกติวิถีอีกอย่างหนึ่งของที่นี่มองโกเลียโรงละครขนาดย่อมๆไม่ใหญ่นัก ตั้งตระหง่านอยู่ณจัตุรัสใจกลางกรุงอูลันบาตอร์ เมืองหลวงของมองโกเลีย ที่นี่คือสถานที่จัดแสดงโอเปร่าและบัลเล่ต์โดยเฉพาะ ตึกสีชมพูอ่อนในรูปแบบสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกแบบยุโรป ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1950 หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2 และยังคงถูกรักษาให้คงสภาพเดิมไว้อย่างดีที่สุด ด้านในคือที่อยู่ของนักแสดงและทีมงานร่วม 300 ชีวิต
This is the only one, maybe one in Asia, as a opera and ballet and orchestra in one place, in one theater. And we perform more than 87 around, okay, I would say with the concert and extra performance, around 100 performance per year. Honestly, we perform a lot.
โรงละครแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากรัฐบาลของมองโกเลีย มีการส่งนักร้องโอเปร่าและนักบัลเล่ต์ที่มีความสามารถไปศึกษาต่อยังประเทศรัสเซีย ดินแดนต้นกำเนิดที่พาเอาศิลปะคลาสสิกเหล่านี้มาสู่สายตาชาวมองโกเลียเมื่อราว 70 ปีก่อน
During the socialist time, government give more attention for the art, especially classical art. That's the creation of the succeed. So now why we succeed? Because during the 60, 70 years ago, government helped to establish this building, helped to establish to history. And of course, Mongolian also people like ballet, people like opera. That's why without that, no succeed in any other countries also.
นอกเหนือจากการสนับสนุนโดยรัฐบาลมาโดยตลอดแล้ว การถ่ายทอดและส่งผ่านกันในครอบครัว ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ศิลปะชั้นสูงเหล่านี้ฝังรากลึกในจิตใจของชาวมองโกเลีย
Soviet period, the many years ago, 56 years ago, the government especially bring the young audience from the high school by bus, and we get full out audience, the high school kids, like 16, 18, 20, years old kids, and also students. And after maybe 30, 50 years, these people now our true audience. They came with their grandchildren, they came with their daughter, son, and they also like to say, oh, when I was young, I love to see this opera, that ballet, I love to see. So we established our audience during that time. So now we have very established audience, very educated audience, very truly loved ballet and classical art.
แม้จะไม่ทันสมัยหรือหรูหราอลังการอย่างโรงละครของรัสเซียหรือประเทศทางแถบตะวันตก แต่ที่นี่ก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่อบอวลไปด้วยความขลัง และประวัติศาสตร์ของศิลปะการแสดงคลาสสิกแบบตะวันตก ผสมผสานกับกลิ่นอายแบบมองโกเลียเอง
This gate is main gate, main door, a national beautiful ornament. Yes, look at this, beautiful, yeah? And this is main gate entrance for the audience. So now we are, this evening we'll perform, we call Chocha-san, Madame Butterfly.
วันที่เรามาตรงกับช่วงเวลาการจัดงานครบรอบ 160 ปี ของจาโคโม ปุชชินี คีตกวีชื่อดังชาวอิตาเลียน ละครเรื่องที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับการเฉลิมฉลอง คือมาดามบัตเตอร์ฟลาย หนึ่งในผลงานชิ้นเอกยอดนิยมอมตะนิรันดร์กาลของปุชชินี ทุกชีวิตในโรงละครแห่งนี้ จึงกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมความพร้อมเพื่อจัดการแสดง ห้องแต่งตัวเก่าทึมไม่หรูหราฟู่ฟ้าเช่นเดียวกับตัวอาคาร แต่สะท้อนได้ชัดถึงความผูกพันทั้งของผู้คนกับสถานที่และของผู้คนด้วยกันเอง ดูไปก็เหมือนบรรยากาศของครอบครัวขนาดย่อมๆที่กำลังใช้เวลาร่วมกันในแต่ละวัน บัจจาการบายาไซคอนและอิงนารันบาซันสุเรน คือสองนักแสดงนำที่โรงละครแห่งนี้ภาคภูมิใจ ทั้งคู่คือนักร้องโอเปร่าที่กวาดรางวัล ระดับโลกมา
Жоохон одоо нэг хүүхэд насны тийм нэг одоо мөрөөдөл мөрөөдөл биш юм да.
แล้ว และเป็นครั้ง แรกที่เราได้ทราบว่ามองโกเลียมีนักร้องโอเปร่าชื่อดังหลายคนและคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วมากมาย นอกเหนือจากความหลงใหลที่ชาวมองโกเลียมีให้กับศิลปะการแสดงชั้นสูงพวกนี้แล้ว อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จมากมายของนักร้องโอเปร่าชาวมองโกเลีย
Энэ болохоор монголчуудын одоо тийм хоолойны одоо чадал чансаатай холбоотой. Одоо тэгээд яагаад ийм чадaltaй болоод төрж байгаа юм гэхлээр Монгол орны одоо уур амьсгал, одоо тал нутаг, ууж байгаа ус, идж байгаа хоолтой бол салшгүй холбоотой гэж боддог. Хоол ундны тал дээр бол одоо нөгөө таван хушийн малын одоо цагаан идэ тий. Тэгээд мах энэ одоо монгол хүний одоо яг энэ оршин байгаа энэ цаг уур дээр л маш их зохицдог. Тэгэхээр одоо монголчууд их хүчтэй хүчирхэг байдаг ш. Ер нь одоо сумод яаж ин те ер нь бүх юм барилдаанаар ч гэсэн их биеийн хүчний талаар их хүчтэй байдаг. Дээр үед ч гэсэн одоо 13 дугаар зуунд дэлхийг одоо эзэлж ирсэн ард түмэн шүү дээ тий. Тэгэхээр идэж ууж байгаа тэр махны одоо маш их мах иддэг. Энэний эрч хүч бас байдаг байх.
ทุ่งหญ้าสเตปแบนราบและเวิงว้างที่ชาวมองโกเลียอาศัยกระจัดกระจายไปทั่ว และเทคนิควิธีการเลี้ยงสัตว์ที่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงออกหากินไปทั่วทุ่ง เป็นหนึ่งในเหตุผลที่บัจจาการมองว่าทำให้ชาวมองโกเลียต้องใช้เสียงที่ดังและก้องกังวาน เพราะต้องพูดคุยสื่อสารกันในระยะทางไกล และสำหรับตัวเขาเอง ความหลงใหลตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ของเขาทำให้เขาตัดสินใจได้ไม่ยากที่จะเลือกเส้นทางนี้ ขณะที่อิงนารันนักแสดงสาวอารมณ์ดีเล่าให้เรา
Аль аль мэргэжил илүү гоё юм бол гэдэг хөгжим мүжигт манай дуулаачийн ангийн
ฟังถึงความใฝ่ฝันใน เสียงดนตรีที่เธอมีมาตั้งแต่ต้น
эгч нар ах нар их гоё хүмүүс ах нар явдаг гэсэн.
ที่บวกกับความประทับใจในท่วงท่าอันสง่างามของนักร้องโอเปร่าทำให้เธอไม่ลังเลเลยที่จะทุ่มเทชีวิตให้กับการแสดงโอเปร่า
Тэгээд жоохон одоо нэг хүүхэд насны тийм нэг одоо мөрөөдөл гэх юм, мөрөөдөл биш юм да, одоо нэг юм сонирхолтой тулгуурлал явцсан л та. Ерөнхийдөө яг ингээд нэг шилжилтийн насны нэг тийм аль аль мэргэжил илүү гоё юм бол гэдэг. Нэг хөгжим мүжигт манай дуулаачийн ангийн эгч нар ах нар их гоё хүмүүс ах нар явдаг гэсэн. Тэгээд тэднийг харж л одоо ер нь ийм л одоо гоё бие авч явдаг те гоё тийм ихэмсэг ингэж энэ мэргэжлээр ер нь энэ ямар мэргэжил ингэж асуусан чинь Дуурийн дуулаач мэргэжил одоо манай хөгжим бүжгийн коллеж анги юм анги байдаг. Тэгээд чи шалгаруулж болно гэд. Би урд нь бол гэхдээ нөгөө нэг оркестрийн гобой гэдэг одоо яг гол хөглөдөг хөгжим, үлээдэг хөгжим би 5 жил сурсан л даа. Тэгээд тэндээсээ шууд шилжээд дуурийн дуулаач ангид орсон.
นอกจากการแสดงโอเปร่าแล้ว บัลเล่ก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงที่ได้รับความนิยมในชาวมองโกเลีย ที่มีผู้คนจับจองที่นั่งจนเต็มแทบจะทุกรอบการแสดง โดยความที่เป็นนักบัลเล่เก่า พร้อมประสบการณ์กว่า 25 ปี ขณะที่พาเราเยี่ยมชมโรงละคร ทุบชิมบัตผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของโรงละครแห่งนี้ จึงอดไม่ได้ที่จะเข้าไปจัดท่วงท่า และสอนเทคนิคต่างๆ ให้กับเหล่านักบัลเล่ของโรงละคร ที่แม้จะยังไม่มีรอบการแสดงในวันนี้ แต่ก็กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักสำหรับการแสดงชุดใหม่ที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในยุคก่อนมองโกเลียคือชาติแห่งนักรบบนหลังม้า มีผู้นำอย่างเจงกิสข่านที่พากองทัพม้า ควบกลืนดินแดนไปกว้างใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่มีใครเคยทำได้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 มองโกเลียคือจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ กินพื้นที่กว่า 33 ล้านตารางกิโลเมตร ถือเป็นอาณาจักรที่ครอบคลุมพื้นที่ติดต่อกันที่ใหญ่ที่สุดของโลก เริ่มจากด้านตะวันออกที่ประเทศเกาหลีในปัจจุบัน ไปจนถึงประเทศโปแลนด์ทางฝั่งตะวันตก และทางตอนเหนือจากไซบีเรียจรดอ่าวโอมานและเวียดนามทางตอนใต้ คิดเป็น22%ของพื้นดินทั้งหมดบนโลก และมีประชากรถึง1 ใน 4 ของโลกในขณะนั้น แต่จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ก็มีวันเสื่อมถอย มองโกเลียกลายเป็นดินแดนไร้ทางออกสู่ทะเลที่ถูกขนาบข้างโดยมหาอำนาจแห่งยุคอย่างสหภาพโซเวียตและจีนทำให้ประวัติศาสตร์ของชาติถูกพัวพันและแทรกแซงจากทั้งสองมหาอำนาจอยู่ตลอดเวลา ปี 1921 หลังสิ้นสุดราชวงศ์ชิงได้ไม่นาน มองโกเลียหันไปรับความช่วยเหลือจากมหาอำนาจอีกขั้วอย่างสหภาพโซเวียต ซึ่งช่วยผลักดันจีนออกจากดินแดนของประเทศมองโกเลียในปัจจุบันได้สำเร็จ แต่กระนั้นมองโกเลียก็ยังไม่มีอิสระอย่างแท้จริง เพราะถึงแม้จะมีเอกราช แต่ก็ยังอยู่ในสถานะรัฐในอารักขาของสหภาพโซเวียต การปกครองจึงเป็นไปในรูปแบบเดียวกัน จนเมื่อปี 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลาย มองโกเลียจึงหลุดออกจากระบอบคอมมิวนิสต์ และหันมาใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาจนถึงปัจจุบัน แม้จะหลุดออกจากเงาของมหาอำนาจจากโซเวียตได้ในที่สุด แต่ร่วม 70 ปีที่แผ่อำนาจเหนือทุ่งหญ้าแห่งนี้สหภาพโซเวียตก็ได้ทิ้งร่องรอยและมรดกตกทอดไว้มากมาย ที่ไม่ใช่เฉพาะแค่อาคารบ้านเรือนแบบพิมพ์สังคมนิยม ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ และตัวอักษรซีริลิก แต่ยังรวมไปถึงงานศิลปะชั้นสูงอย่างโอเปร่าและบัลเล่ที่ยังคงอยู่ในความนิยมของชาวมองโกเลียมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงปัจจุบัน เวลา1 ทุ่มแต่แดดยังคงส่องสว่าง กลางวันอันยาวนานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนในซีกโลกเหนือ ผู้ชมเริ่มทยอยกันเข้ามาจับจองที่นั่งในโรงละครจนเต็ม แม้จะดูไม่ใหญ่นัก แต่ที่นี่จุคนได้รอบละมากกว่า 500 ที่นั่ง ม่านค่อยๆเผยออก เวที ฉาก และแสงสี อาจจะไม่อลังการงานสร้างเทียบเท่าโรงละครที่เวียนนา ปารีส หรือมอสโก แต่นักแสดงและนักดนตรีทุกคนจัดเจนในบทบาทของตัวเองอย่างมืออาชีพที่แท้จริง ผู้ชมถูกสะกดให้เคลิบเคลิ้มไปกับเสียงดนตรี เสียงร้อง และท่วงท่าของนักแสดง แม้เนื้อร้องทั้งหมดจะเป็นภาษาอิตาเลียนตามต้นฉบับ แต่เนื้อเรื่องรักโศกเศร้าสะเทือนใจที่เป็นสากลของมาดามบัตเตอร์ฟลายถูกถ่ายทอดผ่านทางท่าทางและเสียงร้องของนักแสดง ตลอดจนเสียงดนตรีที่เป็นสิ่งโอบอุ้มและเสริมสร้างอารมณ์นั้น ส่งความรู้สึกท่วมท้นให้คนดูได้อย่างหมดจดงดงาม สุนทรียะนั้นอยู่เหนือกำแพงภาษา
Actually, I feel like as I'm a Cho-Cho-san <laughs> when I watch. Okay.
So you're really into the story on the stage.
Yeah. Yeah, feeling cry.
ผู้ที่มาชมมีหลากหลาย ทั้งหนุ่มสาวผู้ใหญ่ บางก็มาเป็นครอบครัว เพราะต้องการปลูกฝังให้ลูกหลาน หันมาสนใจศิลปะคลาสสิก หรือกระทั่งชาวต่างชาติที่ชื่นชอบโอเปร่าเป็นชีวิตจิตใจ
Yeah, we enjoy enormously. So, and tomorrow will come, and day after tomorrow, and then Sunday.
Exactly. Four nights.
That is never enough for us. So we enjoy very, very much.
Yes.
Yeah,
The atmosphere is very nice and it's beautiful.
yeah, yeah, yeah.
การแสดงจบลงพร้อมเสียงปรบมือกึกก้อง ผู้คนทั้งโรงละครขนาดย่อมๆนี้ ลุกขึ้นปรบมือให้กับการแสดงครั้งนี้ด้วยความประทับใจ แม้โอเปร่าและบัลเล่ต์จะได้รับความนิยมในหมู่ชาวมองโกเลีย จนสามารถจัดแสดงได้ทุกสัปดาห์ ปีละไม่ต่ำกว่า 100 รอบ แต่เมื่อพูดถึงค่าตอบแทนของนักแสดงมากความสามารถเหล่านี้ ก็ไม่อาจเทียบได้กับนักร้องโอเปร่าและนักเต้นบัลเล่ต์ในแถบยุโรป
Average, for example, maximum in compared to US dollar, $400
A month?
month maximum. Life is expensive also in UB. Go to restaurant, go to out in some very expensive. But still these people love this art truly. That's why these people doing this.
ถึงแม้จะเป็นศิลปะชั้นสูงที่ถูกมองว่าเป็นการแสดงอันหรูหราราคาแพง แต่เมื่ออยู่ในมองโกเลียที่ประชากรมีค่าครองชีพโดยเฉลี่ยเพียง 4,000 บาทต่อเดือน ทำให้รัฐบาลกำหนดตั๋วเข้าชมให้เหมาะสมกับรายได้ของประชากร โรงละครแห่งนี้จึงเก็บค่าเข้าชมเพียงที่นั่งละประมาณ 165 บาทเท่านั้น เป็นราคาที่ทำให้เราทั้งแปลกใจและอิจฉา เพราะถูกกว่าการซื้อตั๋วชมภาพยนตร์ในบางประเทศเสียอีก
Of course, our salaries is very, very, even in Mongolia, below than average. But here is the people who truly love the art, truly love the ballet, opera, truly love the music. Honestly, talent is no price. We cannot just name it, this much, this much. So talent is hard work and public appreciation who came to theater and enjoyed the ballet and opera and music, and they after give the applause is the most priceless things for us.
เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง 3 วันถัดมา เพื่อรับชมการแสดงรอบสุดท้ายของงานเฉลิมฉลอง 160 ปีของจาโคโม ปุชชินี งานในวันนี้ถูกจัดขึ้นกลางแจ้งและเปิดให้ประชาชนรับชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เห็นได้ชัดว่ารัฐบาลหรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ มีแนวความคิดที่จะดึงประชาชนให้เข้าหางานศิลปะ หรือไม่ก็พาศิลปะมาพบปะประชาชน งานถูกจัดขึ้นที่จัตุรัสกลางเมือง เวลา 3 ทุ่ม แต่ฟ้าก็ยังสว่าง แม้จะอยู่ในช่วงฤดูร้อน แต่ฝนที่ตกลงมาทำให้วันนี้อากาศหนาวเย็นมากกว่าทุกๆวัน ฝนที่เพิ่งซาลงทำให้เราคาดการณ์ว่าคนที่มาอาจจะบางตา แต่ดูเหมือนเราจะผิดไป เพราะละอองฝนและอากาศหนาวเย็นดูจะไม่ใช่อุปสรรคของชาวมองโกเลีย ฟ้าค่อยๆมืดลงพร้อมกับการแสดงที่เริ่มขึ้น เสียงดนตรีจากวงออเคสตรา เสียงเพลงจากนักร้องนักแสดง และท่วงท่าของนักบัลเล่ต์ตรึงทุกสายตาของประชาชนณจัตุรัสแห่งนี้ ทุกคนใจจดใจจ่อและมีอารมณ์ร่วมไปกับการแสดงตรงหน้า ภาพที่เราเห็นช่วยยืนยันถึงความนิยมชมชอบไปจนหลงไหลในศิลปะการแสดงแขนงนี้ของชาวมองโกเลีย
Агаар их сайхан, тэгээд нэг тийм тайван орчин санагдаж байна. Тий. Тэгээд Нэг тийм ёслолтой ч биш, зүгээр ингээд айгуу сайхан амарж байгаа юм шиг санагдаж байна.
Би өөрөө яг хөгжим хөгжлийн консерваторыг төгссөн өөрөө хөгжимчин юм байхгүй. Тэгээд миний мэддэг, миний багын одоо тэр сонгодог урлаг, өнөөдрийн сонгодог урлагийг бодох юм бол харьцангуй өссөн. Сонирхдаг хүмүүс айгүй их болсон, дуурь балет сонсдог, хөгжимчин болох юмсан, тэгээ дуучин болох юмсан гэсэн хүмүүс айгүй их болсон гэж би боддог. Магадгүй түүгээрээ ч дамжуулаад одоо дэлхийн ямар нэгэн улс оронд Монголын нэрийг гаргасан маш олон мундаг дуучид, дуурийн дуучид бас их байна, бүжигчид байна. Тийм болохоор бас улсын нэрийг гаргаж чадж байгаа учраас Монголын сонгодог урлаг би маш өндөр байна гэж хэлмээр байна ер нь бол.
ปกติแล้วการชื่นชมศิลปะมักมาจากการเป็นแหล่งต้นทานและมีความต้องการแรงกล้าที่จะสืบสานไว้ หรือไม่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในระดับหนึ่ง มีเวลาเหลือจากการดิ้นรนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมากพอที่จะเสพสุนทรียะด้านอื่นๆของชีวิต อีกทั้งศิลปะที่ว่านี้ยังมีที่มาที่ไปชัดเจนว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากยุคการปกครองของต่างชาติที่ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วย แต่ทำไมมองโกเลียที่ประชาชนมีรายได้เฉลี่ยค่อนข้างต่ำยังให้ความสำคัญกับการสืบสานการแสดงบนเวทีที่มีรากเหง้ามาจากที่อื่น
I believe because people must know classical art, but they don't have to truly love, but they must educate it. And also we call if man person, how to say, reach the like to be good for society. So you must be good for everything, in art, in social life, in private life. So you have to create the more good things to do. So art always create the good things.
แม้จะให้ทั้งความเจริญและการพัฒนา แต่ก็ไม่อาจพูดได้เต็มปากว่า ชาวมองโกเลียโดยเฉพาะคนรุ่นเก่า รู้สึกยินดีหรือโหยหาการมีอยู่ของอดีตสหภาพโซเวียต หรือกระทั่งมองรัสเซียปัจจุบันในแง่บวก แต่ศิลปะการแสดงอย่างบัลเล่ต์และโอเปร่าที่สหภาพโซเวียตนำเข้ามา กลับไม่ได้ถูกมองว่าเป็นหลักฐานการถูกครอบครอง หรือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและอิทธิพล การเทิดทูนและให้ค่าศิลปะชั้นสูงเช่นนี้ ถูกปฏิบัติต่อเนื่องมาในทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายที่นิยมหรือต่อต้านรัสเซีย การสนับสนุนละครโอเปร่าและบัลเล่ต์ไม่ได้เป็นการเข้าข้างรัสเซีย หรือนิยมชมชอบสหภาพโซเวียตแต่อย่างใด สำหรับชาวมองโกเลีย โอเปร่าและบัลเล่ต์ไม่ใช่การตอกย้ำช่วงเวลาที่ไร้อิสระภายใต้ชาติคอมมิวนิสต์ ไม่ใช่สิ่งตกทอดจากผู้ครอบครองที่ต้องหาทางขจัดทิ้ง แต่คือศิลปะชั้นสูงที่ไม่ว่าใครที่ไหนก็ตาม ควรได้ชื่นชมและสืบทอดไว้
Anyway, Art is not cheap. Art is <laughs> very expensive. So as you know, to creating the ballet or opera, it's very, very expensive. So without help, sponsorship, without government attention, we cannot run this theaters. Of course, maybe we're not perfect. Yeah, we're trying to reach in good level, good point. So every day we're performing, every day we're rehearsing, every day we trying to be in same level as a Western opera and Western ballet and world-known ballet, and that's why.
ทุกๆชาติมักจะมีภาพลักษณ์และภาพจำที่คนทั่วไปเหมารวมและคุ้นเคยกันอยู่ไม่มากก็น้อย มุมมองทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่มีต่อมองโกเลีย คือเจงกิสข่าน ทุ่งหญ้า ขี่ม้า เลี้ยงสัตว์เร่ร่อน นอนกระโจม แต่กี่คนที่จะคาดคิดว่า เชื้อสายนักรบบนหลังม้าเหล่านี้จะใช้เวลาหาความเพลิดเพลินและบันเทิงเริงใจไปกับละครโอเปร่า
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่อง รอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ